ครับผม
สีแดงจ้อย
นี่ดอกงามๆพี่น้อง พู้นน่ะ หมู่นี้บ่แม่นสิเคิ่งตาหมดสิเนาะแม่น้องขวัญ ครับผม พู้นมาเบิ่งแดงอยู่เทิงพุ้นทางหน้าแม่น้องขวัญพุ้นน่ะ ป๊าด แต่ละจูมครับผม แม่นครับผม แฮงถืกฝนแฮงจูมแฮงแดงเด้อพี่น้อง เห็นบ่
ดอกนี้คงบาน
เอาจูมนี่ครับผม ปื๊ด แม่น้องขวัญ
ปลาหมวกกันน็อก
แม่นครับผม ใหญ่คักอีหลี
นี่หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก
สอง ป๊าด เบิ่งเห็ดผึ้งแดงครับผม กำลังเกิดเนาะแม่น้องขวัญ
จีน้อย
แม่นครับผม ดอกกำลังแกงแซ่บ เสือ อู้
เห็ดเป็นเงาเงาอยู่
ยุ่มนั่น ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับหนุ่มอีสานบ้านเฮา และกะแม่น้องขวัญเด้อครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วเด้อครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันคลิปประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 67 เด้อพี่น้องครับผม ครับ มื้อนี้ก็มากับหมอลำคณะใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้องครับผม กับพี่วรรณภาพาลุยครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ต้นตะลุยแอนสาวจันแรมครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กับสายลุยสาวเปียวครับผม ทางไหนเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็ขึ้นมาหมู่ใหญ่ล่ะพี่น้อง คณะหมอลำชุดใหญ่คือเก่าล่ะครับผม ครับ มื้อนี้ขึ้นดอยสูงเด้อพี่น้อง รู้สึกว่าสิหมานแล้วล่ะ ตอนนี้ยืนเฝ้าแล้วครับผม แดงจึ่งขึ่งเต็มดอยเลย พู้นแม่น้องขวัญยืนเฝ้าแล้วพี่น้อง ไป จังได๋ก็ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่ กับหมอลำชุดใหญ่ครับผม
ไปสาย
ผู้ดาวเบิ่งพี่น้อง อู้ด ครับผม
สีแดงจ้อย
มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง พู้นน่ะ หมู่นี้บ่แม่นสิเคิ่งตาหมดสิเนาะแม่น้องขวัญ ครับผม พู้นมาเบิ่งแดงอยู่เทิงพุ้นทางหน้าแม่น้องขวัญพุ้นน่ะ ป๊าด แต่ละจูมครับผม แม่นครับผม แฮงถืกฝนแฮงจูมแฮงแดงเด้อพี่น้อง เห็ดก่อ พู้นน่ะ งามหลายครับผม ครับ ทางหน้าอีก โอ้ หลายดอกอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ
ดอกนี้คงบาน
แม่นครับผม สีสวย <laughs> ทางขวาแม่น้องขวัญอีกสามพุ้น เห็นบ่ ครับ จังใดก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผม เอา เห็ดเผิ้งแดงครับผม
โอ้ย กำลังออกใหม่เลย
แม่นครับผม ดอกกำลังแซ่บเนาะแม่น้องขวัญ นะ กำลังเริ่มครับผม ดอกนึงอู้ดอกนี้ใหญ่
อุ้ยเพิ่นเฮ็ดนี่ได้อะ
งามๆอ๋อคือมีเครื่องเดียวแม่นก่อน
จุ่มนี่
<laughs> เขาโครงการคนละครึ่งเต็ม <laughs> เอาจุ่มหนึ่งครับผมข้างๆกันโอ้ดอกเป็นไง
อุ้ยหักปุเลยค่ะ
เนี่ยเอาสองจุ่มครับผมโอ้ยงามๆเลย ดอกนึง สีสดใสครับผมเบิ่งเห็ดผึ้งแดงครับผมกำลังเกิดเนาะแม่นางขวัญ
กีหน่อยๆอยู่
เนียนครับผมดอกกำลังแกงแซ่บผู้ใด
เป็น
มึงยุ่มนั่น
เงาอยู่
โอ้ยเบิ่งพี่น้องแต่ละดอกครับผมว้าว้าวใครอีหลีพุ่น
มีบานสอง
เนียน ถ้าบานแบบนี้เขาเดียวเต็มตาแม่นางขวัญบานใหญ่เฮ้ยอีหลีพี่น้องพุ่นนะ
บานก็งามเลยค่ะ
เนียนครับผมบานแข็งพี่น้องพุ่นโอ้ยเบิ่งโอ้ยขาร้อน
เพิ่นน้ำไป
เนียนยังเห็นบ่เอ้ามึงดอกนี้คือเป็นสีแม่นางขวัญ
ยังเต็งเพิ่นบ่หินเต็งเพิ่น
หินเต็ง หมูแดงดีป๊าดเบิ่งดอกนี้แม่น้องขวัญบานใหญ่คักอีหลีพุ่นนะพื้ออวบคักเอามึงจุ่มนี่ครับผมปื๊ดแม่น้องขวัญ
ปั่นหมวกกันน็อกหลาย
แม่นครับผมใหญ่คักอีหลี <laughs> ปุ่นแนมไปก็เห็นแดงๆแม่น้องขวัญแม่นบ่นั่นฮะแม่นอยู่บ่ดอกเป็นไงเด้อแนมไปแต่พี่ปุ่นอ่ะปื๊ด
นี่ก็หมวกกันน็อกคือกันหมวกกันน็อกหน่อย
สอง
สองดอก
สองจุ่มครับผมเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเด้อพี่น้องพุ่นน่ะอุ้ย
เป็นตัวหวานค่ะ
แม่นครับผมเป็นตะแกรงแซ่บไข่เห็ดละโงกครับผมอุ้ยเบิ่งกำลังเห็นพี่น้องสองไข่ครับผมอีกไข่หนึ่งจุ่มหนึ่งครับผมว้าวบ่มีหมูเนาะแม่นขวัญ
ดอกเดียว
แม่นป้าดเบิ่งพี่น้องครับผมเห็ดเพิ่งเขายุ่มนี่ บ่มันสิพอแกงหมดแต่เนาะแม่น้องขวัญ
นี่แหละของแซ่บ
แม่นครับผมฝนกะห้ำเด้อพี่น้องอยู่ตอนนี้ เป็นตะอมน้ำบ่แม่น้องขวัญ
ดอกแข็งๆนี่เด้อ
แม่นบ่ทรงมอมแมมแน่จังหน่อยเด้อ
ไหลลงมาแล้ว
ฝนตกแห้งเตือพี่น้องอยู่ด้วยนี่เนาะ
นี่ดอกเป็นตาหัก
แม่นครับเรากำลังแกงพี่น้องคุณพี่น้องขวัญ
มันถือน้ำมันสิอมน้ำสิไหนวะเบิ่งดอกหน่อยเพิ่นหลาย
อีกดอกหนึ่งครับผมอุ้ย แดงครับพี่น้องเลยมันถึงน้ำครับผมฝนตก อย่างนี้คือไข่เห็ดละโงกครับผมพูดนะเบิ่งพี่น้อง กำลังขึ้นเด้พี่น้องบ่แม่นสิเป็นเห็ดละโงกรอบใหม่ดำ ครับกำลังเริ่มเห็นครับผมเพียไข่หนึ่งฮะเธอ นะอีกสองไข่ครับผมข้างกัน นะ ฝนกระตกพี่น้อง <laughs> ลิ้นม้าไปปล่อยครับผมเรื่อยๆถ้าอยู่เก่าเมื่อใดบุ นะ ไข่หนึ่งครับผม สองจูมครับผม อุ้ยมองนี่สัตว์หลายพี่น้องครับแม่น้องขวัญลงมาบ่ได้เบิ่งแต่ละดอกครับผมแดงจึงครึ่งเพิ่นได้น้ำ <laughs> โอ้ยมีแต่จูมใหญ่ๆพี่น้องหนาๆเลยครับผม โอ้นะ <laughs> ทางนี้ดอกหนึ่งครับผม ได้บ่โอ้ยเถ่าพี่น้อง สองดอกเลยเถ่าพี่ดอกหนึ่งข้างพี่ ได้ยักดอก โอ้นะอืดมึง แต่ละดอก หลายดอกอยู่ กำลังบานครับผม นะ อวบอีหลี ว้าดอกนี่บักไง พูดนะ <laughs> เป็นหนึ่งเด้อพี่น้องครับดอกบานๆ นี่ดอกนี่ ได้บ่ ปาด บานใหญ่ครับ อ๋อมึงยุ่มนี่แม่งฟันปื๊ด
เห็ดผึ้งเขาเด้อจ้ะ
แม่นครับผม เป็นตะวันครับ ให้ถุงได้ไหมน้องขวัญเห็ดก่อแดง
ได้บ่ละอ้าย
หลายดอกอยู่
หลายบ่
อันหนึ่งกะทิอิ่มเลยล่ะ <laughs> หลายดอก <laughs> มานะ
เพิ่นบานหมดแล้วตัวนี้
แม่นครับหลายแต่ดอกบานแม่นน้องขวัญ แต่ว่าบานใหญ่เด้ พูดอะว่า เตรียมตาคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นบานใหญ่ <laughs> แม่น
ก็ดอกนี่ไง
<laughs> พูดนะเบิ่ง เป็นหนึ่งมันหวานล่ะพี่น้องดอกจังสิเนาะแม่น้องขวัญ
แม่นค่ะ
โอ้
อู้ดอกนี้บานแข็งเด้อ
กินกับตำบักหุ่งเนี่ยแซ่บ นะบานกับบานแข็ง บานใหญ่ มามันได้จูมหรือสองจูมนี่นะ
<laughs> ได้จุ่ม
<laughs> นี่ครับเต็มตาเลยพี่น้องบัดนี้บานใหญ่หลายครับสิส่งล่างอย่างแน่จะน้อยล่ะพี่น้องเพิ่นม่อมแม่มกับผมถือฝนคักอีหลีมื้อนี้ตกบ่แห้งไงฝนมื้อนี้ครับผม <laughs> จูมหนึงครับผม
อึ๊บมันถือน้ำฝนได้
เนี่ยป๊าดเบิ่งจูมนี่ <laughs> ดอกใหญ่คักอีหลีแม่น้องขวัญ <laughs> ปื๊ด
อยู่กลางทางเลยทาย
แม่นครับผมโอ้อยู่หม่องทางยางล่ะพี่น้อง
คนไกลไปไกลมากเลย
บ่ต้องไปไกลดอกเฮามื้อนี้ <laughs> สามสี่ไข่หาไข่พี่น้อง
ไข่หยังหลาย
ไข่เหลียงพี่น้อง <laughs> น้อยๆก็อยากบานนี่พี่น้องมันกำลังสิขึ้นเป็นจุ่ม
เพิ่นก็กำลังสิขึ้นแล้วเพิ่นถือฝนลงหั่น
เมียนครับผม ดอกละซ้อนเนาะแม่น้องขวัญซ้อนละคำครับผม
จ้า
มาโอ้ย
คือสูง
บักหลายจุ่มครับผมหมู่นี่ แดงครับ มาเสียงบาดกายก็เป็นตะอวก เนี่ยน้องพี่น้อง สีสวยครับพูนพุ่นแม่น้องขวัญ หลายดอกอยู่พุ่น1 2 3 4 5 6พุ่น7ดอกครับผม
นี่คือจังสีจางหลาย
จางตัวเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
เพิ่นปกเพิ่น
มา
อึ๊บ
เดี๋ยว
เอ้า
เนี่ย
<laughs> มือน้ำ
ถือฝนเพิ่นสิมื่นพี่น้อง
น่ะเห็นบ่
แต่ว่าดอกมันแข็งได้ครับนี่ล้างง่ายอยู่ บานตรงน้ำครับผม แดงจึงครึ่ง อ่ะมันยังดำๆแม่น้องขวัญเฮ็ดยังนี่
เห็ดผึ้งบ่
เฮ็ดเผิงดำบ่
เห็ดผึ้งดำ
เมียนครับ
หรือสิกินบ่ได้นะติ
ตายเบี้ย เอาเฮ็ดเผิงเข้าครับผม บองหนีมาเทื่อนึงเลยพี่น้องแต่วันนี้บ่เห็นครับผม
ดอกงามจ้ะ
ช่วงที่ฝนตกเนาะแม่นขวัญ
จ้ะ
เกี่ยวมาครับผมแต่ว่าก็ได้หมู่หนึ่งอยู่ได้แกงอยู่ล่ะพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้งเข้าเด้อพี่น้องครับผม
ลองซ้อนกันอยู่
แม่นครับผม ของหวานของแซ่บ นี่ เฮ็ดจังไดกินกะแซ่บพี่น้องเห็ดผึ้งเขาครับผม โอ้หมู่นี่หลายดอกอยู่พี่น้อง
เฮ็ดอิหยังมันนำล่ะอ้าย
แม่นครับผม เฮ็ดหยัง นี่ครับ พี่แม่น้องขวัญ ดอกลาซ้อนพี่น้อง <laughs> สดดอกละซ้อนเลยเนาะแม่น้องขวัญ
อุ้ยขาออก
<laughs> แยกชิ้นส่วนสนะบ่แม่น้องขวัญ
มื่น
<laughs> เหมือนแห้ง นี่ดอกหนึงแม่ขวัญ เจอได้ไหม สีขาว ป๊าดแดงครับ
ทั้งแดงทั้งคำ
<laughs> แม่นครับผม โอ้หมูนี่หลายเติบเด้อพูนกับตาพุ่นล่ะพี่น้องครับผม
เสียงขา
แนมเห็นบ่แม่น้องขวัญทรงมืดพี่น้องครับฝนมันครึ้มฝนที่ตก
มืดแล้ว
ไปรอบนึงแล้วน่าสิตกมาอีก สองสามจุ่มครับผมหมู่เดียวกันล่ะพี่น้องแต่มันอยู่ห่างกันครับผม นี่เขี่ยปื๊ดหาหมอง
ต้องหาหม่อง นี่ให้ดี
แม่น
หาหม่องเกาะ
หาหมองง่อย <laughs> คน มืดแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องแนมเห็นบ่เนาะครับนี่ดอกหนึ่งทั้งนี้บานครับผม บานบักใหญ่ อย่าปาด ปูนแนวขึ้นไปทางเทิงพี่น้องแดงก็เครื่องคุณแม่น้องขวัญไปได้บ่ จูมหนึ่งครับผมข้างๆกัน เอาแม่น้องขวัญ <laughs> เก็บแบบบ่ต้องพักผ่อนดอกพี่น้อง เกิดหลายคักมื้อนี้ ปุ่นดอกหนึ่ง งามหลายพี่น้องเลย ครับผม ปีดอกหนึ่งอู้สองแม่น้องขวัญ โอ้ เห็ดกับฟ้าวเด้พี่น้องแล่นลงดอยแล้วสองดอก <laughs> นี่ครับนี่ไต่ใหม่ๆพี่ จุ่มหนึ่งข้างนี้ครับผม นั่นไง เนี่ยดอกง่ายเก็บเองกันเอา หมูนี่หลายเติบพี่เลยพี่น้องครับ ทางนี้บ่เห็นห่วงพี่น้องคึมคักฝน แหล่มาอีกแล้ว เดี๋ยวพากันลงดอยแหละครับจังน้อยนี่ เริ่มบ่เห็นหงแล้วแม่นบ่แม่น้องขวัญ
แม่นค่ะไปลงดอยค่ะ
แม่นครับผม ไป
นี่ดอกหนึง
เนี่ยจังซั่นตัว เห็นว่าบ่เห็นหงคือแนมเห็นอยู่ <laughs> ดอก
เอาเลยมันคำ
ครับตอนนี้ก็ลงจากดอยแล้วเด้อพี่น้องครับผมบรรยากาศครึมๆครับฝนติดตกอีกคือเก่าแล้วพี่น้องมันหันห้ำไปรอบนึงเนาะบ้าวต้น
ครับผมสิไล่เฮาคัก
ครับผม เมียนครับผมเบิ่งมืดมากเลยเด้อพี่น้องมันกะสิพาพี่น้องลงดอยแล้วครับผมมาเบิ่งผลงานไกลๆครับผมดอกสวยๆงามมื้อนี้ครับผมพูดน่ะปื๊ดเบิ่ง
หัวเหลี่ยมม่วงๆอยู่
เมียนครับผม
ฝนตกห้ามเด้อจ้าพี่น้อง
เมียนครับผมเนาะพี่วันมื้อนี้ฝนแห้งอีหลี
แม่นสิมาอีกแล้วเฮาฟ้าวลงมือ
เมียนครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าหมานตัวช่องแล้วพี่น้องมานำกัน4ช่องครับผม
ที่ช่องที่ตายเก่าเหรอ
เมียนครับผมครับจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องครับผมเป็นกำลังใจกันครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปกลับบ้านนำกันครับผมมื้อนี้ ฝนสิมาไล่แล้ว